เป็นวิดีโอต่อเนื่องนะครับ ผมมาเฉลยไว้ในชุดที่ ยี่สิบเอ็ด ง่ายๆเลยนะครับ มันคือชีวิตของฉันเอง ชีวิตของพวกเรากันเอง ประเทศชาติบ้านเมืองของโลกใบนี้ เราจะเปลี่ยน ให้มาอยู่ในสภาพแบบใหม่ที่ดีกว่า ทำยังไงครับ ทั้งหมดครับ เริ่มต้นที่ตัวเรา มันคือใจเย็นๆ จากนั้นออกแบบให้ดี แต่มันต้องฝืนหน่อยไง เพราะว่าของเก่าเนี่ยเราเคยชินไปแล้ว เราเคยชื่นชอบมัน เราเคยแบบใจมันยอมรับได้ไปแล้ว แต่การที่เรามาใส่ใจใจเย็นแล้วออกแบบใหม่ มันต้องฝืนหน่อย มันต้องบังคับตนเองหน่อย ใครที่ไปลองแบบนี้ครับ มันทำไม่ได้หรอก แต่ใส่ใจทำอยู่ทุกวัน พลาดก็เริ่มใหม่ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมาเองครับ ซึ่งทุกวันนี้นะครับที่ผมทำวิดีโอทั้งหมดเนี่ย ผมวางครับ คือคนมันรักชาติ รักคนรอบข้าง รักตัวเองอะ เห็นอะไรที่มันจะพลาดมันก็ อดใจไม่ไหวที่จะไปคิดไปหาวิธีการนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมขอบคุณนะครับ คือผมวางแล้วนะ ผมวางไม่หมดแล้ว แล้วผมก็ขอบคุณ เพราะว่าถ้าเราไม่เจอคนที่ อยุติธรรมกับเรา เราไม่เจอไอ้รูปแบบเหล่านั้น เราก็ไม่ไม่ได้ศึกษาใช่ไหมครับ แต่การที่เรามองไปยาวๆเราศึกษา แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแน่นอนครับเราขอบคุณทุกอย่าง แต่เรามองไปยาวๆแล้วเราเลือก ทุกวันนี้ครับ มีงานผมก็ทำไปครับ ผมพยายามที่จะฝืนตนเองจากกลายเป็นจากการที่กลายเป็นคนติดจอนะครับ หันมาใส่ใจตนเอง อาบน้ำให้สะอาดนะครับ ไปเดินออกกำลังกายบ้าง อยู่ในสวนสาธารณะนะครับ ที่มันไม่มีสารพิษอ่ะ พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ มานวดตัวนะครับ มาใส่ใจหายใจ ผมเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ในเสาร์อาทิตย์ของ ปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใส่ใจรักตนเอง มองว่านี่คือโอกาส อย่างเช่นมีงานเนี่ยผมก็จะใส่ใจตั้งใจทำให้ดีนะครับ ทำงานนี้เสร็จดูว่ามีงานอะไรที่ควรเอามาทำต่อ จากนั้นเมื่อว่างจริงๆนะครับ มาใส่ใจพัฒนาลมหายใจนะครับ หายใจออกให้หมดปอด หายใจเข้าให้ลึกนะครับ พัฒนาไปสู่การพัฒนาลมปราณ พัฒนาไปสู่การทำสมาธินะครับ เมื่อมีญาติเนี่ย มาบอกว่า เอ้ย ดามเป็นยังไงบ้าง มันดีไหม ผมก็จะแนะนำให้บอกต่อวิดีโอชุดที่ สิบเก้า กราบขอร้องไปโดยไม่คิดมาก จากนั้นครับ เมื่อมีโอกาสที่จะมีญาติมาเข้าประเด็นเพื่อพัฒนาการเงิน การมีความรัก การมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน การมีความดีต่อกันเนี่ย ก็เราก็มาทำกันไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ มันคือชีวิตที่เราออกแบบได้เอง เมื่อมีโอกาสที่จะซื้อที่ดินล้อมรั้ว เราร่วมกลายเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจกับใครสักคน มันก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดขึ้นทำยังไงครับ มันคือวางไปหมดแล้ว เพราะเราบอกไปหมดแล้ว คือจริงๆแล้วในวิดีโอก็ครบแล้วนะครับ แต่มันอาจจะแบบไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นัก กระจัดกระจายกันไป เพราะว่ามันเกิดจากค้นพบ แล้วเรียนรู้ แล้วก็ค้นพบสิ่งใหม่ไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่า มันมันดีแล้วก็เลยมาเอาทั้งหมดอะมาเขียนเป็นหนังสือจัดระเบียบเพื่อให้ญาติเนี่ยนำไปใช้ได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่แน่ชีวิตนี้ผมอาจจะอยู่ในสังคมที่คนเนี่ยมองว่าเราเป็นบ้าไปตลอดก็ได้นะครับ แต่ผมก็ เข้าใจอ่ะคือไม่ไม่ใช่ว่าคนที่มองเราเป็นบ้ามันเขาผิดนะครับไม่ใช่ก็คือมันเกิดจากความไม่รู้แล้วเกิดจากการบางครั้งเนี่ย ไป ไปติดในการเอาแต่ใจตัวเองไปติดในการพ่นอารมณ์เสียไปติดในการที่บอกว่าคือพูดง่ายๆหาเหตุผลเข้าข้างในสิ่งที่ผิดอ่ะจนจนกลายเป็นว่าสิ่งที่ผิดที่ตัวเองทำไปอ่ะมันถูกต้องนะครับ ก็ มันก็ไม่ผิดหรอกนะครับมันเป็นกลไกธรรมชาติซึ่งเราเรียนรู้จากมันได้ แต่ถ้าสมมติว่าผมซื้อที่ดินล้อมรั้วได้จริงๆผมจะกราบไปทั่วเลยนะครับว่า คือกราบแบบไหนครับกราบไปสมมุติว่ามีคนที่ทำระบบพลังงานครบวงจรได้ทำระบบปัญญาประดิษฐ์ครบวงจรได้เนี่ยผมก็จะไปกราบเพื่อนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาต่อยอดนะครับให้มันเกิดชุมชนพลังดีครบวงจรเป็นโครงข่ายพลังดีครบวงจรให้เกิดขึ้นจริง บนโลกใบนี้แค่นี้ครับไปกราบไปกราบนะครับจากนั้นครับก็จะมีคนที่แบบ ยังทำร้ายโลกแบบเดิมๆก็ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันคือการทำมาหากินยังทำสงครามกันแบบเดิมๆก็ไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กระบวนการที่ต่อเนื่องมาตามลำดับ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนเราเกิดมามีอายุไขท้ายสุดก็จากโลกนี้ไปมันเป็นวาระ โลกนี้มันเหมือนโรงเรียนนะครับแต่เราก็เลือกได้ที่จะ เรียนรู้แบบดีๆก็ได้ผมก็จะกราบครับว่าขอความกรุณาครับว่า อย่ามา อย่ามาคืออะไรก็ให้อภัยกลุ่มนี้ได้กลุ่มพลังดีกลุ่มนี้ได้ก็ให้อภัยเพราะว่าเราไม่ทำสิ่งที่ร้ายๆอยู่แล้วนะครับไม่ใช่อยู่ดีคุณถือปืนมาแล้วมาแบบว่าต้องเปลี่ยนเป็นแบบของคุณอย่างเงี้ยก็ ขอกันไว้ก่อนกราบขอร้องไปทั่วโลกนะครับก็จะขอร้องอย่างชัดเจนที่สุดนะครับคือเข้าใจไม่ว่านะครับเข้าใจไม่ว่าที่คุณจะปล่อยสารพิษที่คุณจะตั้งเสาสัญญาณไปทั่วโลกก็เข้าใจแต่ถ้าผมซื้อที่ดินแล้วเนี่ย ผมก็จะถอดสัญญาเสาสัญญาณนั้นออกไปอะไรประมาณนั้นนะให้เข้าใจกันเพราะว่ามันคือการทดลองครับมันคืออีกช่องทางหนึ่งครับมันเหมือนกับ ในโลกโลกยุคหนึ่งซึ่งเข้าบูมในเรื่องของการทำระเบิดนิวเคลียร์เขาทดลองระเบิดไปทั่วโลกจริงๆนะจนมีพื้นที่เปื้อนพิษทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่ แปลว่าอะไรครับแปลว่าก็เหมือนกับคุกอะเวลาที่มีคนทำผิดแล้วก็จะไปเข้าคุกถูกไหมครับแต่เนี่ยเป็นแนวคิดที่แปลกผมก็จะล้อมรั้วคล้ายๆกับขังคุกตัวเองแต่มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับก็จะมีการทำธุรกิจเชื่อมโยงกับโลกใบนี้ตามกติกาสากลที่มีอยู่นะครับถ้าในอนาคตสามารถที่จะสร้างการป้องกันตนเองได้ก็จะสร้างการป้องกันตนเองแต่เราจะไม่ไปคุกคามทำร้ายใครอย่างแน่นอนเพราะถือว่า คือ ทำการบ้านไปก็จะเข้าใจญาติทุกท่านครับ พูดมาทั้งหมดอาจจะงงแต่ถ้าญาติครับ ไปใส่ใจอาบน้ำให้ดีครับ ใส่ใจนวดตัวเองให้ดีก่อนนอนเนี่ยใส่ใจรักรู้สึกดีกับตนเอง ชีวิตเดิมๆที่เป็นอยู่มีงานก็ทำไป ไม่ทะเลาะกับใครง่ายๆใครมาอารมณ์เสียใส่เราก็ยุติง่ายๆจากนั้นครับ มีโอกาสบอกต่อวิดีโอไปนะครับ แล้วก็การที่มีพลังรักรู้สึกดีใส่ใจตนเองให้ดีจริงๆนะครับ พลังใส่ใจที่เพิ่มขึ้น ใส่ใจตัวเราเองได้ดียิ่งขึ้น เราจะคุ้นเคย นึกถึงรางวัลที่มากขึ้น ที่คนที่ใส่ใจตนเองได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยมาเจอกัน คนใส่ใจตนเองได้ดี แบบดีๆ แบบมีคำตอบที่ใช่แบบใจเย็นๆ ดูไปยาวๆ ชั่งใจดีๆ พาตนเองไปผ่านประสบการณ์ของความดีมาพอสมควรแล้วเนี่ย มาเจอกัน มันก็จะดีได้ง่าย จะเกิดเป็นกลุ่มพลังดีได้ง่ายจริงๆ คิดภาพง่ายๆแบบนั้นให้ออกนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ก็เพื่อที่จะรู้ว่า เออ เราสามารถที่จะทำให้วิถีนี้เกิดขึ้นบนโลกนี้ได้จริงๆนะครับ คือเราต้องวางอะอะไรบางอย่างเราต้องวางนะครับ เราต้องไม่คิดมากนะครับ อย่างเช่นถ้าตัวผมเองเนี่ย ผมเป็นลูกอกตัญญู ถ้าเกิดว่าชาตินี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะมีคุณหมอดีๆมาช่วยรักษาคุณพ่อคุณแม่ของผม ผมก็ต้องยอมต้องปล่อยวาง แต่ก็ต้องทำให้ดีที่สุด ผมต้องเขียนหนังสือให้ดีที่สุด ผมต้องบอกต่อวิดีโอบ่อยๆ แล้วก็ไป ไปขอร้องญาติที่ผ่าผ่านเข้ามาเนี่ยว่าช่วยบอกต่อวิดีโอชุดที่สิบเก้าหน่อยนะนะครับ ส่วนญาติที่จะมาดูตรงนี้แล้วมาตัดสินใจว่าเออจะช่วยผมไหม ไม่แน่นะครับ อาจจะไปเจอคุณหมอที่เก่งมากๆ เราบอกว่าอ่ะฉันจะรักษาคุณพ่อคุณแม่ของดามให้ดีที่สุด เพราะดามมีเงินน้อยนะครับ ไม่ได้มีเงินเยอะนะครับ คือคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย พี่น้องก็ดูแลดีพอประมาณ แต่การที่เราดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเราได้ดียิ่งขึ้นอีก แต่การที่มีคนเต็มใจยินดีอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเรา มันก็ดีไงครับ อยากให้เห็นใจผมนะครับ ว่าที่ผมบอกต่อวิดีโอเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียว ผมก็รักชาติบ้านเมือง แล้วก็บอกวิธีการวางไว้แล้ว แล้วเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของกฎกฎจักรวาลน่ะ คือกฎแห่งกรรม กฎธรรมชาตินะครับ มันเป็นธรรมดาที่เราเกิดมาแล้ววันหนึ่งเราจะตายไป เราจะจากโลกนี้ไปนะครับ อย่างเช่นทานศีลภาวนา ถ้าเจาะเข้าไปให้ลึกๆเนี่ย ฉลาดในการให้ทาน ฉลาดในการรักษาศีล ฉลาดในการภาวนา ด้วยปัญญาจริงๆ มันจะแตกต่างนะครับ มันจะเกิดผลที่แบบเป็นเลิศขึ้นมาจริงๆ ซึ่งอาจจะมีคนมาด่าว่า เฮ้ย คุณให้ทานแบบนี้ผิดก็ได้นะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่คนเราไม่เข้าใจ บางคนทานเนี่ยให้ไปเฉยๆ แต่การให้ทานบางครั้งนะครับ มันกลายเป็นการก่อความผิดที่มากกว่า ถ้าเราใช้ปัญญาดีๆเนี่ย เราให้ทานกับคนที่บอกว่าจะเปลี่ยนใจ แล้วตั้งใจเป็นคนดี เข้ามาสู่วิถีของของศีล วิถีของภาวนาจริงๆ โอ้โห ทานนั้นอาจจะเป็นทานที่เลิศกว่าก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากญาติทุกคนว่า น้องดามวางแล้วครับ ยอมแล้วครับ น้องดามไม่ใช่คนเก่งคนดีครับ เป็นสัตว์สังคมครับ ซึ่งต้องพึ่งญาติครับ ถ้าผมซื้อที่ดินได้ล้อมรั้ว แล้วทำอยู่คนเดียวมันก็แค่นั้นแหละนะครับ ถ้าตัวผมเนี่ยอยู่ในสังคมเนี่ย ผมอาจก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ดีบ้าง คดโกงบ้าง โกหกบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมก็ยังไม่ใช่คนดีนะครับ อาจจะเป็นคนที่แบบมีอารมณ์เสียบ้างนะครับ วิจารณ์สังคมบ้าง แต่ผมอ่ะเป็นคนที่วิจารณ์ได้น้อยที่สุดแล้วนะครับ วิจารณ์น้อยที่สุดแล้ว คือถึงเวลาครับ ที่ญาติชาวไทยทุกคนจะต้องมาถามใจตนเองแล้วแหละ ลองดูครับ ว่าเราจะก้าวไปทางไหนนะครับ เป็นทางเลือกของท่าน แต่ไม่แน่ ทางเลือกของเรานะครับ ของผมกับท่านอาจจะไปด้วยกันได้ ของเราของท่านกับคนที่ท่านไปกันได้ดี บางคน มันเป็นชีวิตที่ มันเป็นรสชาติชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเราเลือกได้ที่เราจะไปสัมผัสหรือไม่นะครับ ผมเองก็อยากจะลองดูนะครับ แต่ถ้าว่ามันไม่เกิดขึ้น ผมก็บอกแล้วไงว่าผมวางแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเสียชีวิตเมื่อไหร่นะครับ เราจะเสียชีวิตจากสิ้นอายุขัย เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เสียชีวิตจากเหตุปัจจุบัน เสียชีวิตจากคนที่ระดม ความลุ่มหลง ความ ความบ้า ความมัวเมาไปถึงจุดที่แบบอะไรนะ ทำร้ายกันได้ เราก็ไม่รู้นะครับ เขาอาจจะเห็นว่าเราขวางทางเขา เขาอาจจะเห็นว่าเราไปบอกทางสว่างให้กับคน อาจจะทำให้เขาดูไม่ดี หรืออาจจะทำให้เขาสูญเสียประโยชน์ไป เราก็ไม่รู้นะครับ แต่มันคือทั้งหมดครับ อย่าประมาทครับ ทั้งหมดครับ อยากให้มองเป็นการละเว้นโทษ ไม่ผูกจิตอาฆาต ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับ มองไปทั้งชีวิตนะครับ อโหสิกรรมนะครับ ขอบพระคุณจริงครับ